สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่วงน้อยเหนื่อยชวนติวนะครับ ตอนนี้วันนี้เป็น อี พี ที่หกแล้วนะครับ ครูจะพูดถึงเรื่องอุปมากับอุปลักษณ์ อุปมากับอุปลักษณ์ครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ออกสอบบ่อยมาก เรามาทำความรู้จักกันเลยว่าอุปมาและอุปลักษณ์คืออะไร นะครับ อุปมาคือภาพพจน์ที่เปรียบระหว่างของสองสิ่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ชนิดเดียวกันหรือเรื่องเดียวกัน แต่มีลักษณะร่วมกันก็คือคล้ายๆกันเหมือนกันนั่นแหละ สิ่งที่ต้องการจะกล่าวถึงอาจจะเป็นนามธรรม หรือเป็นสิ่งที่ผู้อ่านผู้ฟังไม่ค่อยรู้จักมาก่อน จะเรียกว่าอุปไมย ส่วนสิ่งที่นำมาเปรียบเทียบ และเป็นสิ่งที่เป็นรูปธรรม ผู้อ่านผู้ฟังรู้จักมาก่อนเนี่ยเรียกว่าอุปมา จึงมีคำว่าอุปมาอุปไมยนะครับ ซึ่งในภาษาสันสกฤตเนี่ยจะเรียกว่าอุปมานและในการเปรียบเทียบมีคำที่แสดงว่าเหมือนเป็นคำเชื่อมเช่น อุปมากะละดังดูดประหนึ่งเล่เพียงละไม้แม้นเฉกเช่นราวประมาณนี้เป็น keyword สำคัญนะครับ ดูข้อความนี้อารมณ์โกรธเหมือนพายุครูถามว่าลองแยกสิว่าอะไรเป็นอุปมาอะไรเป็นอุปไมยหรืออะไรเป็นอุปไมยอุปมา หลักการจำง่ายๆก็คือถ้าเป็นถ้าเป็นอุปไมยจะต้องเป็นนามธรรม ถ้าเป็นอุปมาคือเป็นรูปธรรม อะไรเป็นนามธรรมคืออารมณ์โกรธ อะไรเป็นรูปธรรมพายุเก่งมากนะครับ ดังนั้นอารมณ์โกรธเป็นอุปไมยส่วนพายุเป็นอุปมา ซึ่งมีลักษณะร่วมกันก็คือความพลุ่งพล่าน นี่คือตัวอย่างของอุปมาอุปไมยนะครับ และต่อไปครับเป็นตัวอย่างอุปมาต้องบอกก่อนว่าการใช้อุปมาเนี่ยปรากฏทั้งในร้อยแก้วและร้อยกรอง ตัวอย่างแรกคือในราชาธิราชเป็นร้อยอ่าร้อยแก้ว ในตอนที่พระเจ้าฝรั่งมังคองจะพระราชทานตำแหน่งมหาอุปราชให้กับสมิงพระรามให้กับสมิงพระรามนะครับ แล้วสมิงพระรามก็ปฏิเสธแล้วกล่าวว่า อันหนึ่งข้าพเจ้าเล่าก็ต่างประเทศภาษา อุปมาดั่งนกเขาถึงมีกำลังอยู่ก็จริง แต่ตกเข้าอยู่ในท่ามกลางฝูงกาเมื่อกลางวัน ข้าพเจ้าจะบัญชาราชกิจฉันใด หมายความว่า หมายความว่าไง ถึงแม้ข้าจะมีตำแหน่งมีอำนาจแต่ข้าเป็นคนนอก ข้าไม่สามารถที่จะที่จะบังคับบัญชาคนของประเทศท่านของเมืองท่านได้นะครับผม ต่อไปนะ อีกตัวอย่างหนึ่งในเรื่องอีเหนาตอนที่สังคามรทะสังคามรตาเนี่ยทูลเตือนให้กับอีเหนาดูนางบุษบาว่าค่อยกระซิบทูลองค์พระทรงชัยเป็นไฉนไม่ดูกัลยา อันโฉมยงองค์นี้ อันนางโฉมยงองค์นี้เลิศล้ำนารีในแหล่งล่านวลละอองผ่องพักโสภาเพียงจันทราทรงกลดหมดราคี งามดั่งโกสุมปทุมมานบานอยู่ในท้องสะสี แต่พร่ำทูลระเด่นมนตรีภูมิฮึดให้ไม่แลไป เปรียบความว่าเปรียบนางบุษบาเนี่ย งามดวงหน้าใบหน้างามดั่งพระจันทร์วันอาพระจันทร์ทรงกรดเต็มดวง และก็งามดั่งโกสุมคือดอกบัวเออโกสุมปทุมมาที่ดอกบัวที่กำลังบานอยู่ในสระนะครับผมนี่คืออุปมา และต่อไปนะครับคืออุปลักษณ์อุปลักษณ์คืออะไรนะมันต่างกับอุปมายังไงเอ่ย อุปลักษณ์ก็คือภาพพจน์ที่กล่าวเปรียบโดยตรงระหว่างของสองสิ่งเหมือนกัน และมีคุณสมบัติร่วมกันบางประการ สิ่งหนึ่งคือต้องการกล่าวถึงสิ่งหนึ่ง เช่น กล่าวถึงลูกเป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องการจะนำมาเปรียบเปรียบลูกกับอะไรกับดวงใจโดยมี keyword คือเปรียบเป็นเปรียบคือเปรียบเท่ากับตัวอย่างเช่นลูกเป็นดวงใจของพ่อแม่ก็คือลูกเป็นเลยเป็นดวงใจของพ่อแม่อุปลักษณ์เนี่ยจะมีความหมายลึกซึ้งกว่าอุปมาซึ่งกล่าวซึ่งต้องบอกก่อนว่าอุปมาเนี่ยแค่เปรียบเหมือนของสองสิ่งเหมือนกันสิ่งหนึ่งเหมือนสิ่งหนึ่งแต่อุปลักษณ์คือสิ่งหนึ่งเป็นสิ่งหนึ่งเลยนะครับผม ตัวอย่างอุปลักษณ์จากนิราศนรินทร์ของนายนรินทิเบศซึ่งพรรณนาความรักความผูกพันที่มีต่อภรรยายามเมื่อต้องจากทัพไปก็ระลึกถึงว่านางเนี่ยเปรียบเสมือนส่วนต่างๆของร่างกายรอยโฉมนุชเปลี่ยนปั้นเป็นสวงพี่รือหรือแม่เป็นมณีดวงเนตรด้วยก็คือเหมือนเปรียบนางเนี่ยเป็นเหมือนกับอกทรวงคืออกแล้วก็เปรียบเป็นดวงมณีเนตรคือดวงตาเห็นไหมอันนี้คืออุปลักษณ์เป็นเลยนะไม่ได้เหมือนนะเปรียบเป็นเป็นเลย หรือในเสภาขุนช้างขุนแผนหมื่นหารบิดาของนางบัวคลี่เปรียบขุนแผน เปรียบขุนแผนซึ่งเป็นลูกเขยเนี่ยมีความเก่งกล้าสามารถเสมอกับตนจึงไม่อาจอยู่ร่วมกันได้จึงเป็นที่มาของการจะฆ่าขุนแผนดังคำประพันธ์ที่ว่า มันก็เป็นช้างสารอันกล้าหาญ มันก็เป็นช้างงาอันกล้าหาญเราก็เป็นคชสารอันสูงใหญ่จะอยู่ป่าเดียวกันนั้นฉันใดนานไปก็จะยับอับประมาณเห็นไหมมีคำว่าเป็นกับคำว่าคำว่าเป็นทั้งสองคำเลยนะเป็นการเปรียบเนาะ นะครับผม ความรู้เพิ่มเติมนะครับอุปลักษณ์เนี่ยอาจจะละคำว่าเป็นคำว่าคือก็ได้เช่นเสียงคือสิงหนาทซึ่งแปลว่าเสียงตวาดดังน่าเกรงขามเช่นเดียวกับเสียงของราชสีห์ปรากฏในรามเกียรติ์ครับเพราะว่าละคำว่าคือเลยนะเหลือแค่เสียงสิงหนาทเมื่อทศคีรีวันและทศคีรีธรเนี่ยโอรสของทศกัณฐ์ออกรบ กับฝ่ายพระรามเห็นแม่ทัพทั้งสี่ของตนถูกแม่ทัพวานรสังหารก็กริ้วโกรธ ก็มีกรอนบอกไว้ว่ากริ้วโกรธพิโรธกระทืบบาทแผดเสียงสิงหนาทหวาดไหวเห็นไหมว่าสิงหนาทหวาดไหวก็เป็นอุปลักษณ์ที่ละคำว่าเป็นคำว่าคือนะครับนอกจากนั้นในมหาเวสสันดรชาดกกันมัทรีตอนที่พระนางมัทรีเรียกกันหากับชาลีว่าเจ้าดวงสุริยันจันทราทั้งคู่ของแม่เจ้าดวงมนทาทองทั้งคู่ของแม่ก็เป็นอุปลักษณ์ที่ละคำมาจากลูกทั้งสองคือดวงสุริยันจันทราและลูกทั้งสองคือดวงมนทาทองนะครับมนทาทองนะครับ จบไปแล้วกับอุปมาและอุปลักษณ์นะครับใน อี พี ที่หกนี้นะครับเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าอุปมาคือเปรียบเหมือนอุปลักษณ์คือเปรียบเป็นเหมือนคือแค่เหมือนเหมือนเฉยๆแต่เป็นก็คือเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันนะครับครูเชื่อว่าหลังจากเรียนฟังคลิปของครูแล้วน่าจะทำข้อสอบเรื่องอุปมาและอุปลักษณ์ได้เป็นอย่างดีนะครับและพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ